ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่ 28 ธันวาคม วันนี้ก็ขอเสนอวันฉลองอีกวันหนึ่ง เรียกว่าเป็นการฉลองนักบุญทารกผู้วิมล โดยทั่วไปแล้วเด็กทั้งหลายที่ถูกฆ่าตายหรือตายในท้อง หรือที่คลอดออกมาแล้วตายโดยธรรมชาติหรือถูกฆ่าตายเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นนักบุญสำหรับเรา คริสตชนนะครับ แต่การตายของแต่ละคน ถ้าตายโดยธรรมชาติเราช่วยไม่ทันหรือเหตุการณ์มันช่วยไม่ได้เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ เราไม่ต้องรับผิดชอบมาก ส่วนการที่เราตั้งใจจะฆ่าเด็กเนี่ยมันก็แน่นอนเลยครับ นั่นก็คือบาปหนา ก็เพราะว่า ชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมานั้น เป็น ชีวิตของพระเป็นเจ้าเองและที่แบ่งปันให้แก่เราแต่ละคน ฉะนั้นเราทุกคนจึงต้องเคารพสิทธิ ศักดิ์ศรีและความเป็นคนของเขา จะเป็นเด็กชายเด็กหญิง เราก็ต้องถือว่านั่นก็คือ พระพรที่พระเป็นเจ้าประทานให้แก่โลก วันนี้พระศาสนาจักรฉลองนักบุญทารกผู้วิมลเนี่ย ในบทอ่านบทแรกก็พูดถึงเรื่องของ ว่าพระเยซูเจ้าได้มาไถ่บาปพวกเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ไม่ได้เสียใจหรอกที่ได้ไถ่พวกเราแต่ละคน พระองค์ดีใจซะอีก แต่พระองค์อยากจะบอกกับเราว่า ขอให้เราดำรงชีวิตให้สมกับที่ พระองค์ไถ่เขา เคยมีเรื่องของคนคนหนึ่งที่ กำลังยืนอยู่ที่ หน้าผาไม่สูงนัก แต่พอดีเด็กคนหนึ่ง ตกลงไป แล้วเขาก็ต้องกระโดดลงไปเพื่อจะได้ช่วย โชคดีหรือถือเป็นอัศจรรย์ด้วยที่เขาเอง ก็รอด รวมทั้งเด็กก็รอดด้วยเช่นกัน หลังจากที่ เด็กคนนั้น ขึ้นมาแล้วก็คุกเข่าอยู่หน้าเขา ต่อหน้าคนที่ช่วยเขาเนี่ยก็บอกว่าท่านครับผม ขอขอบคุณเป็นล้นพ้นที่ได้ช่วยผมให้ ไม่ได้จมในแม่น้ำสายนี้ คนที่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ลูบหัวเด็กนิดนึง แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูก แต่ว่าขอให้ลูกเนี่ยดำรงชีวิตกับสมที่ได้รอดมานะ อย่าทำให้เกิดความวุ่นวายอะไรในโลก จะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือคนอื่นเลย เพราะลูกได้รอดไปแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าอยากจะบอกกับเราเหมือนกันว่า ลูกรอดแล้วนะ แต่ว่าการรอดเนี่ยมาจากการช่วยเหลือของพระองค์นั่นเอง ส่วน ข้อใหญ่ใจความในวันนี้ที่ฉลองทารกผู้วิมลเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการที่จะมาเน้นถึงความอาฆาตมาตร้ายหรือความรุนแรงอะไรเลย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า กษัตริย์เฮโรดเนี่ย เป็นคนที่ อิจฉา เป็นคนที่รุนแรง เมื่อรู้ว่าองค์พระเยซูเจ้ามาบังเกิด และบรรดา พญาสามองค์ ได้ มา หาแถวๆนั้นแล้วก็มาพบทีหลังว่าพระองค์มาเกิดที่เบธเลเฮม กษัตริย์เฮโรดก็สั่งเขาไว้เลยว่าเนี่ย ไปแล้วเห็นอะไรช่วยบอกทีนะให้กลับมาอีกทีหนึ่ง เวลาที่พูดคำนี้ก็คือว่าตัวเองนั้น จงใจ ที่บอกว่าถ้ากลับมาปั๊บเขาก็จะส่งกองทหารไปแล้วก็ฆ่าเด็กทุกคน เพื่อจะไม่ให้มาแย่งตำแหน่งของเขา นี่คือความโหดร้ายทารุณมาก บรรดา พญาสามองค์เป็นภาษาเก่าที่เขาพูดนี่นะครับ ก็ เมื่อได้พบองค์พระเยซูเจ้ามีความชื่นชมยินดีและกลับบ้านอย่างสุขใจ เขาไม่ได้กลับมาอีกเพราะรู้ว่าถ้ามาเขาก็จะได้ส่งทหารไปฆ่าทันที แต่หลังจากนั้นนบุญโยเซฟก็ได้รับ การประจักษ์ ในความฝันเห็นว่า เฮโรดเนี่ยตั้งใจจริงที่จะฆ่าพระกุมาร ฉะนั้นก็ให้เอาเด็กเนี่ยไปเร็วๆนบุญโยเซฟกับแม่พระก็ได้พาพระกุมารไปประเทศอียิปต์ นี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ เฮโรดเนี่ยเครียดแค้นว่า ในเมื่อไม่ได้พบองค์พระเยซูเจ้าเป็นการส่วนตัวก็จะฆ่าทั้งหมดไปเลย ทำให้ เกิดความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ การฆ่าเด็กในวันนั้น มันส่อให้เห็นถึงจิตใจอันโหดร้ายทารุณของกษัตริย์เฮโรดนะครับ เขาเองเป็นคนที่ฆ่าสมาชิกในครอบครัวเป็นว่าเล่น คนนี้มันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของเราในประเทศประเทศหนึ่งที่ฆ่าลุงของตนเองนี่นะครับ แล้วก็ยัง ทั้งๆที่ ใจโหดร้ายทารุณเนี่ยก็ยังบอกชาวยิวเขาไม่กินหมูใช่ไหมฉันก็ไม่กินเหมือนกัน ดูแล้วมันน่าขำอ่ะ สิ่งที่น่าละเว้นก็คือการฆ่าแต่เขาไปละเว้นไม่กินหมูแต่ฆ่าคนดูแล้วมันไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ในชีวิตของท่านในช่วงบั้นปลายนั้นน่ะ เขาก็รู้ว่ากำลังจะตายเพราะฉะนั้นเขาสั่งให้ลูกน้องของเขาทุกคน ที่ทำงานกับเขาเนี่ย มา แล้วก็ มาที่เยริโก แล้วก็เฮโรดก็ออกคำสั่ง ว่า เขาตายเมื่อไหร่ ให้ฆ่าทุกคนที่เป็นบริวารของเขา คงจะคิดว่าฆ่าปั๊บ ฉันไปสวรรค์เธอก็ไม่ไปรับใช้ฉันแต่ความจริงแล้วเขาไปนรกนะพี่น้องแล้วคนอื่นเนี่ยจะไปรับใช้เขาในนรกได้ยังไงเพราะถูกฆ่า นี่ก็คือจิตใจที่ป่วย ที่พิการ ทำให้เกิดความตายไม่ใช่บรรดาเด็กๆเท่านั้นแต่บรรดาชาวบ้านชาวเมืองที่รับใช้เขาตลอดชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และเรามาดูสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ เราก็เห็นว่าการฆ่าเด็กเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่พระเป็นเจ้าเอง ไม่เคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตทุกชีวิตมาจากพระองค์ ทุกชีวิตมีอนาคต ทุกชีวิต เป็นผู้ที่จะนำ สารของพระองค์นำพระพรของพระองค์มาเพื่อจรรโลงโลกของเราให้สวยงามและดีขึ้น ดังนั้น ในวันนี้พวกเราสวดขอทารกผู้วิมล ได้โปรด เมตตา ช่วยเหลือบรรดาเด็กๆอีกหลายคนที่อาจจะต้องถูกทำแท้ง หลายคนที่ถูกครอบครัวนั้น ทำร้าย ขังหน่วงเหนี่ยว ตี และอะไรต่อมีอะไรเพราะบิดามารดานั้นมีจิต วิปลาส เป็นคนที่ไม่ปกติ ก็ขอพระบิดาเจ้าได้โปรดช่วยทุกๆคน ให้ดำรงชีวิตปกติแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์